จะทำการวัด
สวัสดีครับ เราจะมาวัดโอห์ม
สวิตช์เบอร์หนึ่งครับ
วัดไฟนะมอเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ด้วยมิเตอร์เข็มนะครับ สายสี น้ำชมพูนะครับ ที่ต่ออยู่ขั้ว C นะครับ คือไฟ สายไฟสตาร์ทนะครับ ส่วนสายสีขาวนะครับ ที่ต่ออยู่ที่ขั้ว C อีกด้านหนึ่งนะครับ สังเกตดูจะมีไฟ C ต่อร่วมด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสายไฟหลักนะครับ หรือสายไฟมอเตอร์หลักนะครับ หรือสายไฟ run นั่นเองครับ ผมจะวัดคอม C นะครับ เป็นการวัดขดลวดทั้ง4ขดรวมกันนะครับ กดสวิตช์เบอร์1นะครับแล้ววัดที่ C นะครับ เป็นการวัดไฟขดลวดทั้ง4ขดรวมกันนะครับ แต่ต่างกันที่สาย common นะครับสวิตช์เบอร์1เบอร์2เบอร์3คือสาย common ทั้ง3เส้นนะครับ วัดคอม C สวิตช์เบอร์1นะครับ ได้244โวลต์ครับ สวิตช์เบอร์1จะมีไฟตกคอม C น้อยที่สุดนะครับ นี่เป็น 12 นิ้วนะครับถ้าเป็นรุ่น 18 นิ้วฮาตารินะครับ ตรงนี้จะต้องได้ถึง 300 กว่าโวลต์เลยนะครับ สวิตช์เบอร์3จะต้องได้ 360 กว่าโวลต์เลยนะครับ ในการคอม C ตรงนี้นะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นเล็กครับ มันวัดได้ไม่เกิน 300 โวลต์นะครับ ผมก็จะวัด โดยสวิตช์เบอร์2นะครับ สวิตช์เบอร์2จะพุ่งขึ้นมาเป็น 248 โวลต์นะครับ สังเกตดูมันจะขึ้นมาทีละ 4 โวลต์นะครับ สวิตช์เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ มันจะเป็นสาย common นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ สายนั้นก็จะเป็นสาย common ด้วยนะครับ มันเมื่อสาย common ต่างกันไฟก็ต่างกันนะครับ เบอร์3จะแรงสุดนะครับ เบอร์1ก็จะเบาสุดนะครับ สำหรับ 12 นิ้วนี่จะวัดไม่ถึงรุ่นนี้นะครับ วัดไม่ถึง 300 โวลต์นะครับ ถ้าเป็นฮาตาริรุ่น 18 นิ้วจะวัดได้ประมาณสวิตช์เบอร์3นะครับ 360 กว่าโวลต์เลยนะครับ จะแรงกว่ากันนะครับ วัดคอม C นะครับ เป็นการวัดขดลวดรวมกันนะครับ ทั้ง 4 ขดนะครับ จะได้ 252 โวลต์นะครับ มันจะแรงขึ้นมาอีก 4 โวลต์แล้วนะครับ อันนี้ก็จะหมุนเร็วที่สุดนะครับ มันจะเป็นการหมุนเร็วที่สุดนะครับ อันนี้เป็นพัดลมที่ดีนะครับ ที่มาวัดให้ดูนะครับ ลมแรงนะครับ เช็คแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้ว ลมแรงมากนะครับ สวิตช์เบอร์3ก็เป็นการว่าวัดจบแล้ว ทีนี้ผมก็จะกดสวิตช์เบอร์1ใหม่ครับ ทีนี้ผมก็จะจับ สายสีเขียวสวิตช์เบอร์1นะครับ เป็นสาย common นะครับ จับ common ก็คือสายร่วมนะครับ ผมจะจับไว้เป็นหลักนะครับ จากนั้นผมก็จะวัดไฟมอเตอร์หลัก สายไฟมอเตอร์หลักนะครับ สายไฟวัดกับสายไฟมอเตอร์หลักนะครับสาย common นะครับ เบอร์1นะครับ ได้228 โวลต์นะครับ ตรงนี้เวลาวัดสายมอเตอร์หลักนี้จะได้เท่ากันนะครับ อันนี้จะมีขดสตาร์ทขดที่3แล้วสตาร์ทขดที่2นะครับสองขดนี้มาจำกัดกระแสให้มอเตอร์ด้วยนะครับ ขดสตาร์ทจะทำหน้าที่2อย่างนะครับ ทำหน้าที่เป็นขดสตาร์ทและทำหน้าที่เป็นคนจำกัดกระแสให้มอเตอร์นะครับ อันนี้วัดสตาร์ทขดที่1ขดเดียวนะครับ ผมได้ทำการวัดกับเทียบสายชมพูนะครับ ได้40 โวลต์ครับ อันนี้เป็นการวัดขดสตาร์ทขดที่1ขดเดียวนะครับ เพราะขดที่2กับขดที่3นั้นไปจำกัดกระแสให้กับมอเตอร์หลักแล้วนะครับ หรือ ขด run นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการวัดที่สตาร์ทขดเดียวนะครับขดที่1นะครับสวิตช์เบอร์1นะครับ ได้40โวลต์นะครับ ทีนี้ผมก็จะกดสวิตช์เบอร์2นะครับ
เบอร์สอง
กดสวิตช์เบอร์2แล้วนะครับผมก็จะทำการ
ที่เบอร์สอง
จับที่สาย common นะครับคือสวิตช์เบอร์2สีเหลืองนะครับแล้วก็วัดเทียบกับสายสีขาวมอเตอร์หลักนะครับ
มอเตอร์หลักนะครับ
หรือกด run หรือมอเตอร์ run นะหรือกด run นะครับได้227โวลต์นะครับสังเกตว่าโวลต์ตรงนี้เป็นการวัดมอเตอร์หลักจะได้เท่าๆกันนะครับ สวิตช์เบอร์2เนี่ยจะมีขดจำกัดกระแสเพียงขดเดียวนะครับมอเตอร์จำกัดกระแสให้มอเตอร์ขดเดียวนะครับคือขดที่3ครับ ที่3จะจำกัดกระแสให้มอเตอร์นะครับ ทำให้ ขดเดียวเท่านั้นนะครับ ทีนี้ผมก็จะวัดไฟสตาร์ทไฟสตาร์ทก็ขึ้นมาเป็น52โวลต์แล้วนะครับ52โวลต์ก็หมายถึง การวัดตรงนี้นะครับสวิตช์เบอร์2เนี่ยกับสายสตาร์ทเนี่ยนะครับ จะได้52โวลต์เป็นการวัดสตาร์ททั้ง2ขดนะครับ สตาร์ทขดที่2และสตาร์ทขดที่1นะครับ ทำให้แรงไฟที่สตาร์ทนี่เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้หมุนแรงขึ้นกว่าสวิตช์เบอร์1 นั่นเองนะครับ
สายเข้ามา ครับจะไม่มีกดกำหนดแสมาแล้วนะครับ
ต่อไปผมก็จะจับที่สวิตช์เบอร์3 นะครับคือสายสีขาวนะครับแล้วก็จับที่สายไฟสายมอเตอร์หลักหรือสาย
มาที่มอเตอร์หลักก่อน
run นะครับ ก็จะได้227นะครับแต่จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ไม่มีขดสตาร์ทมาจำกัดกระแสให้แล้วนะครับเป็นการวัดแบบตรงๆเลยนะครับไม่ต้องจำกัดกระแสนะครับได้227โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ได้เหมือนเดิมนะครับเป็นการวัดแบบตรงๆนะครับไม่มีการจำกัดกระแสแล้วนะครับ ขดสตาร์ทขดที่2กับขดที่3จะทำหน้าที่2อย่างนะครับเป็นขดสตาร์ทด้วยแล้วก็จำกัดกระแสให้มอเตอร์ด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็วัด ที่สายสีชมพูอีกนะครับ จับที่สาย common สีขาวเป็นหลักแล้วก็จับที่สายสีชมพูนะครับ สายสตาร์ทนะครับจะได้ไฟเพิ่มขึ้นมาเป็น65โวลต์แล้วนะครับ ก็เป็นการวัดขดสตาร์ททั้ง3ขดรวมกันนะครับสตาร์ทขดที่1สตาร์ทขดที่2สตาร์ทขดที่3รวมกันนะครับ ได้65โวลต์นะครับ ไฟสตาร์ทสูงขึ้นนะครับทำให้พัดลมหมุนเร็วแรงขึ้นนะครับ ส่วนมอเตอร์หลักก็ไม่มีขดสตาร์ทมาจำกัดกระแสให้แล้วก็ทำให้มันหมุนได้เร็วที่สุดเลยนะครับ
ถ้าได้อย่างนี้แสดงว่าดีถูกต้องนะ ทีนี้
สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ